อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังผู้ชายขายว่าววันนี้เลยนะครับวันนี้ อ่ามีลูกค้านะครับท่านนึงนะครับอันนี้เป็นกันเอกนะครับสั่งมาจากอ่าสุโขทัย นะครับเดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้เลยก่อนนะครับให้ฟังเลย ว่าจะดังมันเบือนะครับ ว่าโอ้กันนี้จากปัตตานีครับกันนี้ตั้งจากปัตตานีนะครับอินว่าไปใช้นกยุง เดี๋ยวผมจะเทสอะไรนะครับมัน ตอนนี้พอนะครับเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกลางวันก็เตือน <laughs> ไปเลยกันที่สอง
กันต่อไป กันต่อไป
กันต่อไปกันต่อไป ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าเจ้าไม่ได้เลย มันยังมีการ อ่ะนี่เราก็ปลดเล่นได้เลยไหมเราก็ต้องทอดไปนี่นะครับเพื่อน อ่าที่เราต่อใต้ตั้งไว้ที่ใต้รถเราไปนี่ อ่านี่นะครับ คือขั้นนั้นเราอย่าดึงตั้งไว้นะครับมันจะเสียนะครับพอนานๆมันจะเสีย โอเค อันนี้เป็นการที่ขั้นหนึ่งครับอันนี้ไปสุโขทัยนะครับอันนี้ไปปัตตานีอันนี้ไปสุโขทัยไป อ่าไปใช้วาวอ่าจุฬานะครับเป็นจุฬากองอีสานนะครับเออจุฬาบาหลวงไม่แน่ใจผม อ่าลองเลยก่อน อันนี้นะครับ ตามนั้นว่านะ ได้นะนั่นกู
ได้ได้ได้
เออโอเคดูนะอ่านะครับใครสนใจนะครับหรือว่าเป็นเบื่อก็ลองติดต่อกันมาได้นะครับผมมีค่ายนะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็มีไส้นี้นะครับไส้แบบบางๆแบบนี้ อ่านะครับมีมีได้แบบนะครับเอาจะเอาไปใส่หัวนก หัววงเดือนหัวควายนะครับมีได้แบบนะครับให้เลือกทุกคนใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่แฟนเพจบังหมูจ้าแก้วหรือว่า ในตะกร้าตรงนี้นะครับจิ้มมาได้เลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ